สวัสดีครับนะครับ วันนี้มา สอนวิธีนะครับ ตั้งปั๊ม 2T ว่า ควรจะตั้งอยู่แค่ไหนตั้ง mark นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ถอดฝาตัวนี้ก่อนเลย นะครับ ถอดฝาตัวนี้ออกมานะครับ ปั๊มจะอยู่ด้านในนะครับ นะบางคันนะครับ วิ่งไม่ออกควันหนาไปนะครับน้ำมัน 2T หนาไป นะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ว่า mark มันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะชี้ให้ดูนะครับ อ่ะอันดับแรกถอดตัวนี้ออกแล้วใช่ไหมครับ เรามาดูนะครับ ตรงเนี้ย นะมันจะมีขีด mark อยู่นะครับ นะ ขีด mark อยู่ตรงนี้นะฮะ เวลาเราจะตั้งให้ตรง mark นะครับ NSR ใช้ทุกรุ่นนะครับ น่าจะเหมือนกันทุกรุ่นนะ นะครับ พอเราบิดคันเร่งสุดปุ๊บ นะครับเนี่ยสุดปุ๊บ ไอตัว mark เนี่ยจะต้องมาตรง เดือยนั้นพอดีนะฮะ นะมันมาตรงเดือยพอดี อันนี้คือ mark ของ 2T ของ NSR 150 นะครับ นะฮะเวลาเราบิดคันเร่งสุดปุ๊บมันจะต้องมาตรง mark ตรงนี้พอดีนะครับ แต่ของผมตั้งเลยมานิดหน่อยนะครับเพราะบางทีเป็นท่อสูตรแล้วก็ใช้ รอบสูงๆนะครับ ตั้งเลยมานิดหนึ่งนะครับ ที่ ใช้ท่อสูตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือใช้รอบสูงๆนะครับ ก็จะ mark ตัวนี้ก็จะตรงกับเดือยตัวนี้นะฮะ อันนี้คือวิธีการตั้ง mark ของ ปั๊ม 2T NSR 150 นะครับ นะถ้ามันไม่พอดีเราก็ตั้งขันตัวนี้ออกมานะครับ ตั้งตัวนี้ให้พอดีกับ mark ที่บอกไปนะครับ อ่ะก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ นะเวลาเราตั้งเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ ฝาครอบเหมือนเดิม นะครับ ใส่ฝาครอบไปเหมือนเดิม นะครับ ก็แค่นี้ก็เป็น อันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้คือ เห็นพี่ๆถามกันมาเยอะนะครับใน ทั้งใน YouTube ใน TikTok นะครับ ถามกันมาว่า วิธีตั้ง mark นะครับของปั๊ม 2T นะครับของ NSR 150 นะครับ ตั้งยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะเดี๋ยวถ้ามี นะครับ ข้อข้องใจอะไรนะครับ เดี๋ยวจะ มาตอบเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับ ช่วงนี้ช่างไม่ค่อยมีเวลานะฝากติดตามช่องด้วยนะครับนะใน YouTube ก็เป็น ร้านโกเต๋าจอมบึงนะครับ ใน TikTok ก็จะเป็นโกเต๋าจอมบึงเหมือนกันนะครับ โกเต๋า_จอมบึงนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ประกอบไปให้เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ตัวนี้จะเป็นวาล์วมือด้วยนะครับ <laughs> นะครับ ใช้ทดแทนได้นะครับนะสำหรับวาล์วมือตัวนี้ก็เป็นของพี่สกลนะครับ ในกลุ่ม NSR เขาจะรู้จักกันดีนะครับ ในพี่สกล เกือบเจริญการช่างนะครับ เกือบเจริญการช่าง <laughs> นะครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็นของพี่สกลนะครับ เอามาใส่ทดแทนได้ ถามว่ามันดี เหมือนของติดรถไหม มันก็คงของติดรถดีสุดครับพี่นะครับ แต่ อันนี้ก็ใช้ทดแทนได้และใช้ดีด้วยนะครับ ผมก็ใช้อยู่นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ